Do you want to know?
สวัสดีครับ วันนี้พวกช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนแปลงภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ผมจะทำการเปลี่ยนแปลงภาษาในวันนี้นะครับ ก็คือแอปที่มีชื่อว่ากรุงไทย next นะครับก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูวิธีการเปลี่ยนแปลงภาษาในเมนูของกรุงไทย next นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทำการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ครับ วันนี้ผมมีพาเพื่อนนะครับไปเปลี่ยนแปลงภาษาในแอปพลิเคชันกรุงไทย next นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการเปลี่ยนแปลงภาษาแล้ว สิ่งแรกที่จะได้รับนะครับ ก็คือว่าเมนูนะครับต่างๆนะครับ ในแอปพลิเคชันกรุงไทย next จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ และอย่างที่สองนะครับสลิปนะครับที่เราทำธุรกรรมต่างๆ ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยด้วยเช่นกันนะครับครับ คราวนี้เราไปดูวิธีการเปลี่ยนแปลงกันครับว่าเราจะเข้าไปตั้งค่าตรงไหนในเมนูในแอปพลิเคชันครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ไปที่กรุงไทย next นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มี pop-up ขึ้นมาแล้วก็กดปิดไปก่อนนะครับ ครับ จะสังเกตว่าแอปพลิเคชันนะครับของกรุงไทย next นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมซึ่งบางท่านก็อาจไม่สะดวกในการใช้งานนะครับทำให้เราต้องทำการเปลี่ยนแปลงเป็นภาษาที่เราคุ้นเคยนะครับ ผมก็เราก็เข้าไปตรงนี้นะครับคำว่า setting นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปคำว่า setting นะครับก็ทำการเลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นธงชาติอังกฤษนะครับ ชัดเจนเนาะแล้วก็มีคำว่าไทยอยู่หน้านะครับ เราก็กดเลือกเลยครับ กดติ๊กครับ ระบบก็จะงานเซตค่านะครับ ก็คือสังเกตว่าเมนูแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็จะกลายเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับว่าธงชาติไทยก็จะเด่นขึ้นนะครับ ส่วนอังกฤษเมื่อกี้นะครับ ที่เด่นชัดก็จะกลายเป็นสีเทาๆนะครับ คราวนี้มาหน้าจอหลักนะครับ หน้าจอหลักก็สังเกตว่าเมนูฟังก์ชันต่างๆ ก็เริ่มเป็นภาษาที่เราคุ้นเคยกันแล้วแหละ ก็ทำให้เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้สะดวกมากขึ้นนะครับ และเมื่อหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนแปลงภาษาแล้วนะครับ ก็จะทำให้เราทำธุรกรรมไม่ว่าการโอนเงิน การจ่ายบิลนะครับ การเติมเงินต่างๆนะครับ สลิปหรือ e-slip ที่ได้รับนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยด้วยเช่นกันนะครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงเมนูในกรุงไทย next นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป